สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับติงลี่Channel วันนี้พามากิน ไก่ต้มน้ำปลาครับ น่องติดสะโพกครับ ต้มน้ำปลาแบบแซ่บๆเลยครับ ดูครับ กำลังร้อนๆเลยครับเนื้อไก่ช้ำๆเลยครับ รับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะครับ ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ รับชมอยู่จังหวัดไหนครับนี่ครับ โอ้ย นัวคลักคลัก เอาซ่อมหน่อยได้ไหม กับน้ำพริกเกลือแซ่บๆเลยครับนี่ครับน้ำพริกเกลือครับโอ้โห คนๆยั่วๆเลยครับน้ำพริกเกลือคนๆยั่วๆครับ ตั้งไว้งี้นะครับ มาครับแซ่บๆด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลาหาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันนะครับ ข้าวเช้าครับ นี่นี่นี่ หนังแบบฉ่ำๆเลยครับ นี่ครับ น้ำพริกเกลือราดครับนี่ นี่ฉ่ำๆเลยครับ อืม อืม ละมุนลิ้นมากครับ เนื้อไก่นี่นุ่มครับ นี่จิ้มแบบแซ่บๆเลยครับ ใส่กับข้าวสวยร้อนๆครับ อืม อร่อยครับ เปื่อยๆเลยครับ นุ่มครับ นี่ครับ ดูตรงน่องมันครับ พริกเกลือราดครับ เข้าปากไม่รอดครับชิ้นใหญ่ครับ นี่พริกเกลือเผ็ดดีครับ หนังแบบฉ่ำๆเลยครับ ทีเด็ดครับ ใครที่เข้ามารับชมและยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับในการทำคลิปต่อไปครับ เป็น เอฟ ซี จากจังหวัดไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้ครับ อืม พริกเกลือฉ่ำๆครับ กับน่องไก่แบบฉ่ำๆครับน่องติดสะโพกครับฉ่ำๆ อืม ก็ใช้มือนะครับ อืม อืม เปื่อยทุกจุด จับเอา อืม ครับ น้ำราดฉ่ำๆครับ พริกเกลือครับ อืม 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 โดนเป็นน่องติดสะโพก สะโพกนึงครับ อิ่มเลยครับ เอาครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ